เลื่อยโซ่ยนต์ ZOMAX ขุมพลังในมือคุณ ประสิทธิภาพเต็มกำลัง ทนทานทุกสภาพอากาศ เครื่องยนต์แรงสตาร์ทติดง่าย ได้รับการยอมรับและบอกต่อจากผู้ใช้ทั่วโลก เลื่อยโซ่ยนต์ ZOMAX พร้อมผลักดันให้ธุรกิจคุณก้าวหน้าและก้าวไกลระดับโลก โรงงานของเราก่อตั้งเมื่อปี 1985 เป็นโรงงานที่ผ่านการรับรองมาตรฐานในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านบุคลากร ฝ่ายการผลิต และเครื่องมือทางเทคโนโลยี มีทีมงานที่เชี่ยวชาญในการออกแบบและการผลิต ทั้งนี้ยังมีการออกแบบจำลองผลิตภัณฑ์ในระบบคอมพิวเตอร์ ก่อนมีการผลิตชิ้นงานจริง เพื่อความถูกต้องและแม่นยำในกระบวนการผลิต เรามุ่งมั่นที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล ทุกผลิตภัณฑ์ของเราผลิตออกมาได้ตรงตามหลักมาตรฐานสากล คุณจึงแน่ใจได้ว่าได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดีที่สุด มีประสิทธิภาพสูง มีความทนทาน และปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ด้านการผลิต เราออกแบบเลื่อยโซ่ให้มีความทนทาน โดยใช้เทคโนโลยีกระบวนการสะสมไอสารเคมี กระบวนการนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเลื่อยโซ่เป็น2 เท่าของเลื่อยโซ่ปกติทั่วไป และช่วยลดการปล่อยก๊าซเสีย ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดภาวะโลกร้อน พร้อมทั้งร่วมมือกับโซ่ OREGON เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดให้รวดเร็ว แข็งแกร่ง และสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ตัวเลื่อยของเราผลิตจากแมกนีเซียมอลลอย ซึ่งต่างจากเลื่อยทั่วๆไปที่มักใช้อลูมิเนียมหนัก จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีประสิทธิภาพและความทนทานสูง ขั้นตอนการผลิตของเราใช้อุปกรณ์ที่มีความทันสมัยในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆของตัวผลิตภัณฑ์ ก่อนผลิตภัณฑ์เลื่อยโซ่ของเราจะส่งถึงมือผู้ใช้งาน เราจะมีการตรวจสอบและทดสอบคุณภาพ ด้วยบุคลากรที่เชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานก่อนเสมอ พร้อมทั้งยังมีการอบรมพนักงานที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อย่างเข้มงวดและสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดีที่สุดก่อนถึงมือผู้ใช้งาน เลื่อยโซ่ยนต์ ZOMAX สตาร์ทติดง่ายสะดวกต่อการใช้งาน พร้อมทั้งสามารถตัดไม้ได้ทุกองศา โดยไม่ติดขัดหรือดับในขณะทำงาน มีระบบกันสั่นทำให้ไม่เหนื่อยล้าในการตัดที่ต่อเนื่องและยาวนาน ทั้งนี้ยังมีอุปกรณ์และอะไหล่พร้อมใช้งานในประเทศ มีศูนย์บริการหลังการขายในประเทศไทย ไม่ต้องรออะไหล่หรือการซ่อมที่ยาวนานจากต่างประเทศอีกต่อไป เลื่อยโซ่ยนต์ ZOMAX ใช้โซ่เลื่อยแท้ OREGON ของอเมริกา คาร์บูเรเตอร์เกรด A คาร์บูเรเตอร์ไดอะเฟรม ปั๊มน้ำมันอัตโนมัติ ช่วยถนอมอะไหล่ อายุการใช้งานยาวนาน คอยหัวเทียนและหัวเทียนเกรด A ยางและสปริงทนแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดี โครงสร้างแข็งแรง ทนทาน ด้ามมือจับใหญ่ เลือกเลื่อยโซ่ เลือก ZOMAX